เฮ้ยเอาโอ้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับท่านผู้ชม อยู่ดีก็โผล่มากัดใกล้ๆเรียงครับ กัดปุ๊บโดดขึ้นบกเลยครับ โอ้ยเดี๋ยวนะครับ กัดปุ๊บโดดขึ้นบก งงเลย ไซส์สวยด้วย เหยื่อเจิมด้วยครับตัวนี้ เหยื่อเจิมนะครับ นี่ ไซส์สวยทีเดียวครับกับ โดดจิ๋ว ตัวนี้เป็นกบแก้คันนะครับตัวใหม่ ชื่อโดดจิ๋วนะครับ เหยื่อเจิมครับตัวนี้สุดยอดอีกแล้วครับ